รถบรรทุกอีซูซุเนี่ยแข็งจริงแรงจริงอย่างผมเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่วังน้ำเขียวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องการรถที่มีสมรรถนะสูงนะครับ ผมโก้นะครับวิชัยสถิตเดชกุญชรนะครับกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดโก้อุดมทรัพย์ค้าวัสดุนะครับ บริษัทของผมนะครับใช้งานในรถประเภทไหนบ้างก็จะประกอบไปด้วยนะครับรถหกล้อดัมนะครับแล้วก็รถสิบล้อโม้ปูนหกล้อโม้ปูนนะครับหกล้อจะเป็นส่วนใหญ่นะครับซื้อแล้วก็ต้องเอารถเข้าไปเช็คตามรอบระยะการใช้งานของเรานะครับรวมถึงในเรื่องของการซ่อมนะครับดูแลหลังการขายนะครับทั้งหมดผมคิดว่ารถบรรทุกอ่ะเป็นรถที่ค่อนข้างใช้งานหนักนะครับแล้วก็ คนขับเนี่ย บางที่ก็ ใช้หลายคนขับบางที่ก็คนคนเดียวขับนะครับ การดูแลรถบรรทุกเนี่ยถ้าเราดูแลอย่างถึงนะครับแล้วก็เข้าศูนย์บริการอย่างเป็นประจำเนี่ยรถก็จะใช้งานได้อย่างคุ้มค่าทำให้เราแบบสามารถรับเงินได้ทันท่วงทีแล้วก็ส่งของได้อย่างฉับไวนะครับศูนย์บริการคิงยนต์เป็นศูนย์ที่มีทีมที่ดูแลลูกค้าแล้วก็ทีมงานขายที่ยอดเยี่ยมนะครับเป็นศูนย์ที่ใกล้นะครับดูแลกลุ่มนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโซนปักธงชัยหรือวังน้ำน้ำเขียวนะครับได้สะดวกผมก็เลยเลือกที่จะใช้บริการกับศูนย์คิงยนต์นะครับเพราะว่าเราออกจากร้านนะครับเส้นสามศูนย์สี่วิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะครับไปถึงโซนสามแยกปักตรงข้ามเซฟวันนะครับก็ถึงศูนย์อีซูซุคิงยนต์เลยครับ ร้านโก้ จี โฟร์ วัสดุนะครับตอนนี้มีอยู่สามสาขานะครับสาขาของผมนะครับอยู่ที่ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจุดเด่นของผมจะมีแผ่นปูนอินทรีคอนกรีตนะครับที่ให้บริการคอนกรีตผสมสำเร็จในเขตพื้นที่นะครับเราช่วยแก้ปัญหาให้กับทางลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.นะครับศูนย์ราชการนะครับรวมถึงทางโรงเรียนแล้วก็ผู้รับเหมานะครับสาขาที่สองนะครับยุทธกิจนะครับ จี โฟร์ นะครับอยู่ที่ หมู่บ้านหลุมเงินอำเภอปักธงชัยนะครับแล้วก็สาขาที่สามก็เป็นโรงรีดหลังคาเมทัลชีตครับอยู่ที่ ตำบลสแกลาดอำเภอปักธงชัยนะครับสามารถ search Google ได้นะครับว่าโก้อุดมทรัพย์ค้าวัสดุ Facebook นะครับก็ search โก้อุดมทรัพย์ค้าวัสดุรวมถึง TikTok นะครับก็จะมีโก้ วัสดุนะครับสามารถหาผมได้ทุกช่องทางนะครับผมมีทีมงานพร้อมดูแลให้บริการนะครับเปิดทุกวันนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดครับ สำหรับเพื่อนๆที่มองหารถใช้งานประเภทรถบรรทุกนะครับแล้วก็เป็นร้านคล้ายกับผมนะครับอย่างเช่นร้านวัสดุก่อสร้างอย่างนี้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่วังน้ำเขียวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ต้องการรถที่มีสมรรถนะสูงนะครับถ้าใครที่กำลังมองหาในจุดนี้นะครับผมว่ารถอีซูซุและศูนย์บริการคิงยนต์ตอบโจทย์เลยครับ คิงยนต์วางใจได้เสมอครับ